ครูไก่ออกมาเคลื่อนไหว โพสต์เตือนสติหลายๆคนแบบนี้ ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะของทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของทางครูไก่เนาะครับผมเนาะเอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหล่าน้อยกันได้ฟังคือเก่า ซึ่งล่าสุดพี่น้องทางครูไก่เพชรบ้านแพง ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ครูไก่เพชรบ้านแพง จนบอสโจนะครับผมเนาะได้แชร์โพสต์นี้ออกไป พร้อมกับข้อความที่ว่าที่สุด นั่นคือบอสโจนะครับผมเนาะเห็นด้วยกับความคิดของครูไก่ที่ครูไก่ได้ออกมาโพสต์โพสต์โพสต์นี้ ซึ่งครูไก่ได้ออกมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ครูไก่เพชรบ้านแพงนะครับผมเนาะว่าการทำงานในแต่ละวันสามารถบกพร่องและผิดพลาดได้เสมอ ถ้าเรารู้จักว่าเราผิดพลาด ก็รีบแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้น และพยายามให้พลาดน้อยที่สุด ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ทำงานกับคนส่วนมาก ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน รับฟังและเห็นอกเห็นใจกัน ใจเขาใจเราไม่มีหน้าที่ไหนหนักกว่าใคร ทุกคนเหนื่อยเท่ากันไม่ต้องโทษใคร แต่จงมองตัวเองปรับปรุงตัวเองดีที่สุดนะครับผมเนาะก็เป็นโพสต์ของครูไก่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายยิ่งบอสโจนะครับผมเนาะแชร์โพสต์ออกมาแชร์โพสต์นี้ของครูไก่ออกมาอ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นและก็เห็นด้วยกับที่ครูไก่ว่าเนาะครับผมการเฮ็ดงานกับคนหมู่มากเนาะครับผมเนาะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน บางอย่างอาจจะถูกใจเราบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจเราบางอย่างอาจจะขัดใจเราเนาะครับผมเนาะแต่ถ้าทำให้งานนั้นเดินต่อได้งานนั้นราบรื่นบางอย่างมันก็ต้องเฮ็ดสิ่งที่ขัดใจเจ้าของบางอย่างมันก็เฮ็ดตามใจเจ้าของหรือตามความคิดของตัวเองไม่ได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้าง่ายๆเนาะครับผมเนาะอย่าเอาใจตัวเองมากเกินไป รับฟังคนอื่นเขาบ้างรับฟังทัศนคติความคิดการแสดงความคิดเห็นของคนอื่นเขาบ้างสิ่งที่เราคิดว่าเราเฮ็ดดีแล้วเราทำถูกต้องแล้วบางครั้งตัวเราไม่รู้หรอกนะครับผมเนาะว่ามันมีจุดผิดพลาดที่ตรงไหนบ้างคนที่เขามองอยู่พี่น้องคนที่เขาคอยมองอยู่อาจจะมองอยู่ห่างๆหรือมองอยู่ข้างๆตัวคุณเขาจะเห็นความผิดพลาดนั้น เขาจะสังเกตเห็นจุดผิดพลาดจุดจุดนั้นของคุณ คุณควรรับฟังคนอื่นเขาบ้าง ควรรับฟังทัศนคติความคิดคนอื่นเขาหน่อย และนำมาปรับปรุงตัวเอง นำมาปรับปรุงเจ้าของเนาะครับผมเนาะ ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดเนาะครับผม อ่า ถ้ารู้ว่าผิดพลาดแล้ว รู้จักแก้ไข รู้จักปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้ความผิดพลาดนั้นในครั้งหน้าอาจจะมีข้อผิดพลาด แต่ให้มันน้อยลง บ่มีไผบ่เคยผิดพลาดเนาะครับผมเนาะ ไม่มีใครทำได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อคิดดีๆนะครับผมเนาะจากทาง อ่า ครูไก่ที่ได้ออกมาโพสต์ อ่า เชื่อว่าถ้ารุ่นน้องเนาะ ลูกศิษย์ลูกหาภายในวงเนาะครับผมเนาะ หรือแม้กระทั่งคนที่คิดจะประกอบอาชีพนี้ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานกับคนหมู่มาก ได้มาพบมาพ้อ ได้มาอ่านบทความนี้ ได้มาเห็นโพสต์ของครูไก่ อ่า โพสต์โพสต์นี้ ก็หวังว่าโพสต์โพสต์นี้เนาะครับผมเนาะจะเตือนสติได้กับบุคคลที่กำลังคิด หรือกำลังทำในเรื่องผิดพลาดนั้นอยู่แบบซ้ำๆนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ขอให้โพสต์นี้เป็นข้อคิดดีๆให้กับอีกหลายๆคนที่กำลังทำงานอยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะที่กำลังสู้งานที่เจอกับปัญหา อ่า ในหลายๆด้านหลายๆเรื่อง อ่า เมื่อคืนนี้นะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮาแสดงที่โคราชนะครับผมเนาะ ก็ช่วงก่อนทำการแสดง ช่วงก่อนทำการเช็คซาวด์ก็มี อ่า ฝนตกลงมาเนาะครับผมเนาะ ก็เป็นงานของทางเสี่ยบี้เนาะครับผมเนาะ แล้วก็ผู้จัด อ่า เพิ่นได้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดง ก็นับถือใจเสี่ยบี้เลยพี่น้อง มื้อวานนี้เสี่ยบี้ออกมาโพสต์เลยเนาะครับผมเนาะว่า งานคืนนี้ยังไงก็ต้องแสดง ถึงฝนจะตก หรือมีคนมาดูไม่เยอะ อ่า เพราะสภาพอากาศ แต่เสี่ยบี้ยืนยันเมื่อคืนนี้พี่น้อง นับถือน้ำใจอีหลี นับถือใจ หัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆนะครับผมเนาะ อ่า นั่นก็คือต้องทำการแสดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจให้ทางเสี่ยบี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ทีมงานผู้จัดนำ อ่า หลายคนน่าจะรู้จักเสี่ยบี้เป็นอย่างดีแล้วล่ะพี่น้อง เสี่ยบี้คือใคร เสี่ยบี้ก็คือเสี่ยวผู้หนึ่ง หมู่ผู้หนึ่งของทางบอสโจนะครับผมเนาะ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะฤดูกาลที่แล้วนะครับผมเนาะ เสี่ยบี้ก็อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า เชื่อว่าหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อีหล่าน้อยเฮา เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับผมเนาะ อ่า ก็เป็นกำลังใจเสี่ยบี้ แล้วก็เป็นกำลังใจทางผู้จัดทุกผู้ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อ่า นักแสดงทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะ แล้วก็อีหล่าน้อยเฮา ถึงฝนจะตกนะครับผมเนาะ สภาพอากาศบ่เป็นใจ อ่าทางผู้จัดเพิ่นสู้ทีมงานนักแสดงเพิ่นก็สู้คือกันอีหล่าน้อยเฮาก็สู้เต็มร้อยเหมือนกันนะครับผมเนาะส่วนงานวันนี้ของอีหล่าน้อยเฮาที่ปราจีนบุรีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับผมเนาะหรืออยู่ละแวกใกล้เคียงก็สามารถไปกำลังใจอีหล่าน้อยเฮาได้อยู่ที่ปราจีนบุรีสถานที่ตั้ง ปากทางบ้านคีรี ตำบลโคกไทย อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมเนาะอ่ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดกันอ่าซึ่งเห็นขึ้นป้ายเนาะครับผมเนาะบัตรราคา เก้าสิบเก้า บาทพี่น้องอุ้ยถือว่าเป็นราคาที่ถูกเลยเด้อพี่น้องสำหรับบัตรเข้าชมงานอ่าหมอลำณยุคนี้เนาะครับผมเพราะต้องบอกว่าอ่าบัตรซุมื้อนี้เนาะครับผมเนาะเข้าชมหมอลำไปซื้อหน้างานก็อย่างต่ำก็ร้อยซาวเนาะพี่น้องนอกจากบัตรแข็งเนาะครับผมเนาะจั่งสิมีราคาหนึ่งร้อยอ่าบัตรราคาถูกๆนี่ร้อยซาว ร้อยสี่สิบยิ่งเป็นเขตภาคกลางเขตกทมพี่น้องบัตรสองร้อย สองร้อยกว่าบาทก็มีอันนี้ถือว่าบัตรถูกมากๆนะครับผมเนาะสำหรับ เก้าสิบเก้า บาทอ่าพี่น้องก็เป็นกำลังใจอีหล่าน้อยเฮาได้เป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไปกำลังใจทีมผู้จัดได้นะครับผมพี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดนะครับผมเนาะหลายๆเรื่องที่บ่าวอีสานเว้ามานี่นะครับผมเนาะบ่ว่าจะเป็นที่ครูไก่ออกมาโพสต์เตือนสติอ่าแล้วก็ให้กำลังใจทางผู้จัดเมื่อคืนนี้ทางเสี่ยบี้อ่าเจอสภาพดินฟ้าอากาศให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจอีหล่าน้อยเฮาแล้วก็งานมื้อนี้มีผู้ใดเดินทางไปแหน่สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม